กราบสวัสดีคุณบุญศักดิ์เกียรติจรุนเลิศท่านนายกสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย TEMCA คุณรณรงค์ พูลพิพัฒน์อธิบดีกรมการค้าระหว่างประเทศ ท่านคณะกรรมการบริหารสมาคม ท่านวิทยากรและบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่มาร่วมออกงานแสดงสินค้าในวันนี้ รวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ ดิฉันออยอุมาพรม่วงแสง
ดิฉันค่ะนางสาวณธิดาพันละออนะคะต้องขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ภายในงาน TEMCA M&E THAILAND 2023 Smart Sustainable City ซึ่งปีนี้ค่ะเป็นการจัดงานครั้งที่ 38 แล้วนะคะและในปีนี้ก็มีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเข้าร่วมในงานแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์จำนวนมากกว่า 90 บูธเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วยังมีการนำเสนอวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมงานระบบวิศวกรรมในงานระบบไฟฟ้าและการสื่อสารรวมถึงระบบเครื่องกลและในปีนี้สมาคมมีพันธกิจที่จะนำพาความปลอดภัยโดยได้มอบองค์ความรู้ผ่าน TEMCA Academy
ที่มีทั้งการอบรมสัมมนาและการเสวนานะคะในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับงานระบบวิศวกรรมโดยปีนี้สมาคมได้รับความร่วมมือในการสนับสนุนองค์ความรู้จากสภาวิศวกรวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาพันธ์การปรับอากาศและทำความเย็นไทยมาร่วมกันส่งมอบองค์ความรู้การติดตั้งมาตรฐานงานระบบวิศวกรรมเพื่อสร้างความปลอดภัยในอาคารและพื้นที่สาธารณะต่างๆเป็นการนำพาสังคมให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนสมดังธีมของเราค่ะนะคะกับงานปีนี้นั่นก็คือ Smart Sustainable City นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะและลำดับต่อไปนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญคุณบุญศักดิ์เกียรติจรุนเลิศท่านนายกสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยให้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในปีนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสักนิดนึงนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านรณรงค์ พูลพิพัฒน์ อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ ผู้บริหารกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ท่านคณะกรรมการสภาวิศวกร วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย สมาพันธ์การปรับอากาศและทำความเย็นไทย พันธมิตรและเครือข่ายสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าเครื่องกลไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในวันนี้ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านมาร่วมงานสัมมนา และแสดงสินค้างานระบบวิศวกรรม ในงาน TEMCA M&E THAILAND 2023 Smart Sustainable City ณ โรงแรม Ambassador City Jomtien Pattaya สมาคมช่างเหมาไฟฟ้าเครื่องกลไทย จัดงานสัมมนาและแสดงสินค้า งานระบบวิศวกรรมอย่างต่อเนื่องทุกปี ซึ่งปีนี้เป็น ปีที่ 38 เป็นศูนย์รวม หมู่มวลพันธมิตรและเครือข่าย ในแวดวงงานระบบวิศวกรรม เช่นเจ้าของโครงการ ที่ปรึกษา ผู้ออกแบบ ผู้ผลิต ผู้รับเหมา ผู้จำหน่าย รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน กล่าวได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งของประเทศไทย สมาคมได้จัดงานขึ้นนี่ด้วย จุดประสงค์ที่จะนำแนวความคิด สร้างสรรค์คุณค่าสู่สังคม Creating Share Value หรือทุกท่านรู้จัก CSV นะครับ มาร่วมกันพัฒนามาตรฐานการติดตั้ง ยกระดับความรู้ความสามารถ เพื่อส่งมอบงานระบบวิศวกรรม ที่มีคุณภาพ ความปลอดภัย เพื่อสังคมยั่งยืน ในปีนี้สมาคม ได้นำแนวทางความยั่งยืน มาใช้ในการดำเนินงานภายในงานท่านจะได้พบปะ ปรึกษาหารือการดำเนินทุกกิจกรรมหรือธุรกิจร่วมกัน พร้อมทั้งเปิดมุมมอง วิสัยทัศน์ให้กว้างไกล รวมถึงการเสริมสร้างองค์ความรู้ ในงานระบบวิศวกรรม เพื่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยภายใต้ TEMCA Corporation Corporate Creating Share Value CCSV Safety to Society ฝ่ายการดำเนินงาน ผ่านการดำเนินกิจกรรมภายในงาน เช่น การประชุมระดับผู้นำของพันธมิตรและเครือข่าย ในรูปแบบ TEMCA Forum ที่เคยจัดมาทุกๆปี เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์คุณค่างานระบบ วิศวกรรมให้กับสังคม ภายใต้หัวข้อ การพัฒนางานระบบ วิศวกรรมสู่สังคม ยั่งยืนอย่างยั่งยืนนะครับ การเสวนาระดับผู้นำงานระบบวิศวกรรม มุมมองวิสัยทัศน์ งานระบบในบ้านเรา M&E Thailand Vision Innovation การสัมมนาหลักสูตร วิศวกรรมงานระบบจากความร่วมมือของ TEMCA Academy สภาวิศวกร วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ปรับอากาศ และทำความเย็นไทย โดยมีหัวข้อที่น่าสนใจให้ท่านได้รับชม รับฟังอย่างหลากหลาย บูธแสดงสินค้า และนวัตกรรมในงานระบบที่ยิ่งใหญ่ ในประเทศกว่า 100 บริษัท งานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ในคืนวันเสาร์ ที่ 19 นี้กับทีม TEMCA Y2K นะครับ TEMCA Party Y2K การรวมตัวของมวล พันธมิตรและเครือข่าย ในแวดวงงานระบบวิศวกรรม ในงาน TEMCA M&E THAILAND 2023 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 18-19 นี้นับเป็นโอกาสอันดี ที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างสรรค์ การร่วมมือกันสร้างมาตรฐานวิศวกรรมงานระบบ สร้างสรรค์งานนวัตกรรม และส่งมอบความปลอดภัยสู่สังคม เพื่อให้สังคมเราเกิด ความน่าอยู่อย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนตามพันธกิจของสมาคม ตั้งไว้ให้กับมวลหมู่สมาชิก และสังคมไทยตลอดไปครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคม TEMCA มากๆค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพักผ่อนทางด้านล่างก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ และบุคคลผู้เป็นบุคคลที่สำคัญนะคะ ผู้เป็นผู้บุกเบิกและก่อตั้งสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย หรือ TEMCA ของเรา ท่านดร.ประสาทจันทาทิพย์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นประธานที่ปรึกษาช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย ขอเชิญรับชมคำอวยพรของท่านดร.ประสาทผ่านวิดีโอคลิปได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยรวมถึงแขกทุกๆท่านในวันนี้นะครับ การแสดง Exhibition ในครั้งนี้ก็ เป็นปีที่ 38 แล้วนะครับ ตลอดเวลาที่สมาคมได้ดำเนินการมาได้มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะผมในฐานะที่เป็นผู้ก่อตั้งสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยรู้สึกยินดีแล้วและดีใจที่เห็นสมาคมได้เติบโตเจริญรุ่งเรืองมาตลอดเวลาครับ ผมก็เชื่อว่าทุกๆท่านที่มางานในวันนี้นะครับคงจะได้พบสิ่งแปลกใหม่การแสดง Exhibition ของ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ซึ่ง พวกท่านคงจะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตแน่นอน ผมขออวยพรให้ งานสัมมนาและงานแสดงสินค้าในวันนี้ จงประสบความสำเร็จนะครับ ทุกท่าน ได้รับความรู้ ได้รับ ในนวัตกรรม ใหม่ๆ ซึ่งแสดงโดยผู้แสดงสินค้าต่างๆนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จได้รับความรู้ที่มาเนี่ยกลับไปบ้านทุกท่านนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านดร.ประสาทจันทราทิพย์ด้วยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ในช่วงพิธีเปิด TEMCA M&E Thailand 2023 Smart Sustainable City ค่ะ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอรบกวนอีกครั้งหนึ่งค่ะต้องขอเรียนเชิญคุณบุญศักดิ์เกียรติจรูญเลิศท่านนายกสมาคมช่างเหมาและเครื่องกลไทยขึ้นด้านบนเวทีเพื่อร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเรียนเชิญท่านค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ
และขอเรียนเชิญท่านรณรงค์พูลพิพัฒน์อธิบดีกรมการค้าระหว่างประเทศด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะท่านประธานทั้งสองท่านของเราได้พร้อมอยู่ทางด้านบนเวทีแล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันต้องขออนุญาตค่ะขอแรงผู้ทรงเกียรติทางด้านล่างและแขกผู้ร่วมงานทุกๆท่านนะคะเรามานับเขาดาวถอยหลังเพื่อเป็นสัญญาณให้ท่านประธานทั้งสองท่านได้สัมผัสมือลงบนจอ LED เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานไปพร้อมๆกันนะคะท่านประธานพร้อมแล้วนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติด้านล่างพร้อมนะคะถ้างั้นเรานับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ5 4 3 2 1 เชิญท่านสัมผัสที่จอ
4
LED ได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ค่ะ
TEMCA นะคะ
คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของงาน TEMCA M&E Thailand 2023 Smart City Sustainable City ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเก็บภาพค่ะของทั้งสองท่านสักครู่หนึ่งนะคะ
นะคะ ค่ะท่านคะเดี๋ยวท่านถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวยืนด้านหน้าเลยค่ะ
ค่ะยืนด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวขอช็อตแรกของท่านก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะท่านผู้ ทรงเกียรตินะคะทีมงานตากล้องค่ะเก็บภาพความประทับใจในครั้งนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีพี่มัสคอตของเราไปด้วยนะคะเดี๋ยวทั้งสองท่านรบกวนค่ะกดไลค์นิดนึงนะคะกดไลค์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะคณะ VIP ของทาง TEMCA ให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ เรียนเชิญค่ะท่านคณะ VIP ของทางเทมก้านะคะ
คณะ VIP ค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ ขออนุญาตค่ะเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ คณะ VIP ของ TEMCA ทุกท่านค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ รบกวนทุกท่านนะคะกดไลค์สักนิดนึงค่ะ นิ้วมือข้างขวาแล้วกันนะคะกดไลค์นิดนึงค่ะ ค่ะเดี๋ยวมองกล้องหลักตรงกลางนะคะ ค่ะ นี่เป็นความร่วมมือร่วมใจกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเราได้รับการสนับสนุนนะคะจากองค์กรต่างๆค่ะอย่างที่บอกกันว่าครั้งนี้เนี่ย90 กว่าบูธเลยนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 38 แล้วนะคะสำหรับการจัดงานนะคะ
38 แล้วนะคะ เอาละค่ะ เราก้าวเข้าสู่ปีที่ 38 ค่ะนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ค่ะทุกท่านนะคะที่เห็นอยู่ด้านบนเวทีค่ะนั่นคือคณะ VIP ของ TEMCA ทั้งหมดนั่นเองนะคะ ที่ร่วมกันค่ะจัดตั้งแล้วก็ก่อตั้งค่ะนะคะสำหรับงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยนะคะช็อตนี้เดี๋ยวฉันขอนะคะเรียนเชิญค่ะท่านคณะกรรมการสมาคมช่างเหมาขึ้นเป็นเกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะท่าน เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะเชิญค่ะ
ด้านบนเวทีค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวท่านอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายรวมเลยค่ะถ่ายรวมเลยค่ะ ค่ะ
คณะ VIP ของเราก็อยู่ก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
เรียนเชิญคณะกรรมการสมาคมช่างเหมาค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ขึ้นมาถ่ายภาพด้วยกันบนเวทีนะคะ
ถือว่าทุกๆท่านนะคะคือบุคคลที่สำคัญของการจัดงานในทุกๆครั้งเลยค่ะนะคะ
ถูกต้องค่ะ หลากหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ และในทุกๆครั้งค่ะของการจัดงานเราก็จะได้รับการตอบรับที่ดีเราต้องบอกว่าเราก็จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่นำไปใช้นะคะซึ่งก็ได้รับหลายๆอย่างมาจากท่านนะคะ
ค่ะ
อาจจะต้องขออนุญาตรบกวนท่านซ้อนไหล่กันสักนิดนึงแล้วขยับเข้าไปชิดๆซ้อนไหล่กันสักนิดนึงนะคะท่าน
รบกวนท่านยืนซ้อนไหล่กันนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ยืนซ้อนไหล่ได้เลยค่ะ
คือเป็นกำลังหลายๆท่านนะคะเราอยากจะได้ภาพทุกๆท่านเนี่ยเก็บไว้นะคะ
ค่ะ
ปีนี้ปีดีมากเลขดีนะคะเลขดี 38
เลขดีด้วย 38 นะคะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะท่านเชิญค่ะ
อ๋อยังไม่หมดนะ
เชิญค่ะ เรามีการห่างหายไปช่วงหนึ่งในช่วงของโควิดนะคะที่งดการจัดงานแต่พอว่าหลังจากโควิดเรากลับมาเจอกันก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็เมื่อปีที่แล้วก็ได้เทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆปีนี้เราเชื่อว่าเราจะต้องมีอะไรที่ดีขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพื่อให้หลายๆท่านที่ได้เข้าร่วมงานเนี่ยได้ความรู้ได้เทคนิคได้เทคโนโลยีใหม่ๆได้นำกลับไปใช้ค่ะทุกท่านคะขออนุญาต
ยิ้มได้นะคะกดไลค์ยิ้มได้นะคะ
กดไลค์หน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะกดไลค์นิดนึงค่ะเยี่ยมมากค่ะ ค่ะ
ทุกท่านยิ้มได้เลยนะคะ มองช่างภาพของเราตรงกลางได้เลยค่ะ
เรียบร้อยไหมคะ
สื่อมวลชนช่างภาพเรียบร้อยไหมคะ
ได้ภาพครบนะคะ
น่าจะครบแล้วค่ะ
จะครบแล้วนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญค่ะทุกๆท่านพักผ่อนทางด้านล่างก่อนนะคะแต่ต้องขอเรียนเชิญท่านอธิบดีนะคะท่านอยู่ทางด้านบนเวทีก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะคณะเวทีของเทมก้าทุกๆท่านค่ะ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
รวมไปถึงคณะกรรมการสมาคมช่างเหมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ นะคะต้องบอกว่าปีนี้หนาแน่นอบอุ่นเหมือนทุกๆปีเลยดูจะเยอะกว่าทุกๆปีด้วยซ้ำเนาะนะคะ
เยอะด้วย ใช่ค่ะนะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมการค้าค่ะอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ
ใช่ค่ะสักครู่หนึ่งนะคะ
เราขออนุญาตเคลียร์ค่ะนะคะพื้นที่บนเวทีสักครู่ค่ะ
ค่ะ ทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวหลังจากจบพิธีเปิดเนี่ยเราจะมีการเสวนากันเราได้รับเกียรตินะคะจากผู้ทรงเกียรติเนี่ยถึง10ท่านเลยนะคะรับรองว่าความรู้แน่นๆรออยู่ด้านบนเวทีค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อการพัฒนางานระบบวิศวกรรมสู่สังคมอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ
เอาละค่ะและในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญท่านรณรงค์ พูลพิพัฒน์ท่านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกล่าวถึงวิสัยทัศน์ของงานระบบวิศวกรรมกับการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ครับก็ ก่อนอื่นต้องขอ ขอบคุณ ผู้จัดงานนะครับ TEMCA แล้วก็ พันธมิตร ทุกๆสมาคม ที่ร่วมจัดงานในวันนี้ แล้วก็ให้เกียรติผมขึ้นมา กล่าวผมใช้คำว่าปาฐกถาแล้วกันสั้นๆนะครับก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับขึ้นมาถึงแม้จะเป็นเวลาที่เล็กน้อยนะครับประมาณ5นาทีผมก็จะใช้เวลา5นาทีเป็นเวลาที่คุ้มค่าในการที่จะ เล่าอะไรให้พวกเราฟังเนี่ย แล้วก็เป็นสัญญาณเตือนภัยนะครับสำหรับ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ นะครับระบบงาน ทุกระบบแล้วก็เกี่ยวข้องกับการผลิตและการค้าด้วย เป็นที่ทราบกันทั่วกันนะครับว่าการค้าเนี่ย มีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไป ตลอดเวลา นะครับด้วยเทคโนโลยี ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆการค้าจะเปลี่ยนไปตลอด นะครับ แต่ มีอยู่สิ่งหนึ่งครับ นะครับที่เป็นปัจจัย สำคัญทำให้การค้าเนี่ย จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเร็วกว่าปกติ นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆสิ่งนั้นก็คือเรื่องของความมั่นคง นะถ้าเราพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆนะเราก็จะคุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับเป็นเรื่องของการแข่งขันทางการค้า แต่เรื่องของความมั่นคงเนี่ย จะเป็น ประเด็นที่ทำให้กฎหมายเนี่ย มันมีเพิ่มมากขึ้น นะครับ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นสถานการณ์ ความขัดแย้งในหลายๆภูมิภาคในโลกนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นในภูมิภาคที่ ยุโรปหรือแม้กระทั่งเอเชียแปซิฟิก หรือทุกทวีปก็ตาม ความขัดแย้งเนี่ยมีสูงขึ้น นะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยรัฐบาลหลายประเทศนะครับเขาได้มีการ ป้องกัน ความขัดแย้งนะครับหรือภัยที่อาจจะเกิดขึ้น นะซึ่งน่าจะเกิดอันตรายต่อ ประชากรในโลกนะครับ ก็มี ตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะครับเช่น ข้อมติของ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ที่ 1514 นะครับว่าด้วยเรื่องการควบคุมการ แพร่ขยาย สินค้าหรือแพร่ขยายอาวุธ ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของสินค้าที่เป็นสองทาง คำว่าสินค้าสองทางตรงนี้นะครับที่ผมอยากจะให้พวกเราในที่นี้ได้ตระหนัก แล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวมากครับ สินค้าสองทางก็หมายความว่าทางหนึ่งมันใช้ด้านการค้า ใช้ในด้านกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับการค้าและอุตสาหกรรม แต่ในอีกทางหนึ่งเนี่ยก็สามารถนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการทำลายล้าง ทรัพย์สินหรือว่า ประชากรในโลกก็ได้ เช่นโดรนอย่างเงี้ย โดรนเราใช้มันในอุตสาหกรรมการเกษตรใช้ในอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรม แต่ในทางหนึ่งเราก็เอาโดรนไปใช้ในสงคราม ทำลายล้าง หรือแม้กระทั่งเคมีภัณฑ์ต่างๆเราไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆแต่ในอีกทางหนึ่งเราก็เอาไปใช้เป็น อาวุธเคมี หรือแม้กระทั่งชีวภาพก็เช่นเดียวกันนะครับเราใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์สาธารณสุข อีกทางหนึ่งเราก็เอาไปใช้เรื่องของอาวุธชีวภาพ นะครับซึ่งมติของสหประชาชาติเนี่ยก็ได้บอกให้สมาชิกสหประชาชาติ ได้มีมาตรการป้องกันการแพร่ขยายอาวุธ ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง รวมทั้งสินค้าสองทางด้วย ปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยเรามีกฎหมายแล้วนะครับที่ดูแลเรื่องสินค้าสองทาง แต่ยังมีการใช้บังคับที่ เป็นบางส่วนเท่านั้นเองยังมีอีกหลายส่วนที่ต้องใช้บังคับในอนาคตหรือต้องออกเป็น ประกาศของกระทรวง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนให้พวกเราทราบก็คือว่า ในอนาคตอันใกล้ จะมีการควบคุมการส่งออกสินค้าไม่ว่าจะเป็นบริการและสินค้านะครับ ที่เป็นสินค้าสองทางผมเชื่อได้ว่ามีสินค้าหลายตัวนะครับที่ผมเดินดูตามบูธเนี่ย ถูกจัดเป็นสินค้าสองทาง ที่เราเรียกว่า dual use คือใช้ได้สองทางทางดีและทางไม่ดี นะฮะเรากำลังพิจารณาออกกฎหมายควบคุมการส่งออกครับ ถ้าท่านจะส่งออกสินค้าเหล่านั้นเนี่ยท่านต้องมาขอใบอนุญาต นะครับแล้วเราก็ต้องมีการตรวจสอบ ว่าสินค้าที่ส่งออกไป รายการนั้นเนี่ย นำไปใช้ทำอะไร ปลายทาง และเราก็ตรวจสอบด้วยว่าสินค้าที่เราส่งออกไปเนี่ย ไปถึงมือผู้ใช้ ปลายทาง คนไหน บริษัทไหน ต้องรู้ทั้งการใช้ สุดท้ายต้องรู้ทั้งผู้ใช้คนสุดท้ายว่าเป็นใคร เป็นการตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องการค้าระหว่างประเทศ และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสมาคมทุกสมาคมที่อยู่ในที่นี้เนี่ย ก็ต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจระหว่างประเทศเช่นเดียวกัน นะครับ กรมการค้าต่างประเทศเราตระหนักถึง ต้นทุนของการทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราก็มีการจัดหลักสูตรอบรม นะครับที่เราเรียกว่าระบบการควบคุมภายในบริษัทที่จะมาดูแลเรื่องการส่งออกสินค้า เรียกชื่อง่ายๆว่า ICP Internal Compliance Program นะครับจำง่ายคือ ICP หลักสูตรนี้แหละผมขอเชิญชวนนะครับให้ บริษัทที่ทำการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะส่งออกเนี่ยได้เข้ามาร่วมในหลักสูตรนี้ ที่จะเกิดประโยชน์นะฮะสำหรับบริษัทของท่านเนี่ยในการที่จะเตรียมความพร้อมเมื่อวันหนึ่งกฎหมายฉบับนั้นออกมาใช้บังคับ ท่านจะได้พร้อมที่จะทำธุรกิจต่อไป ราบรื่นไม่เป็นต้นทุนมากในการประกอบธุรกิจ ครับก็สั้นๆเท่านี้ผมมีเวลาแค่5 นาทีนะครับผมยินดีที่จะให้ ความรู้กับทุกท่านในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศในเรื่องกฎระเบียบ นะครับใบอนุญาตนำเข้าส่งออกใบอนุญาต การขึ้นทะเบียนผู้ส่งออกทุกๆสิ่งท่านสามารถติดต่อได้ที่กรมการค้าต่างประเทศนะครับก็ขอขอบคุณและขอแสดงความยินดี นะครับกับ TEMCA แล้วก็ทุกๆสมาคมพันธมิตรนะครับสำหรับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นใน2วันนี้ในการจัดงานครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศและสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าด้วยนะคะ และกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมในงาน TEMCA M&E THAILAND 2023 ในวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะดิฉันหวังว่าการนำแนวคิดและหลักการที่ท่านได้กล่าวมาคงจะนำไปบริหารหรือว่าเป็นไอเดียในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับงานระบบให้ก้าวไปสู่เวทีโลกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ